สบายดีสบายดี หลายคู่หลายคนก็สิกะเกียมเนาะ มาซื้อเครื่องของอัน ไปห่อข้าวประดับดินตามฮีตคองประเพณีลาวเฮา มามื้อนี้ก็ป๊าด รถก็จนสิมีฮอดบ่อนจอดเพิ่นว่า หลายกะโพดกะโพ มื้อนี้บ่าวขวัญก็เดินทางมาที่ ที่อั่น ตลาดปากช่องเนาะ ก็สิไปหาซื้ออั่น เครื่องผลไม้ หรือว่าสิ่งสำคัญสำหรับห่อข้าว ประดับดิน มากับน้องหมวยคือเก่ามื้อนี้ หลายคู่หลายคนเนาะก็สิ กะเกียมกันแล้ว บางคนก็สิยังบ่ทันกะเกียมก็ ก็มีเนาะ ว่า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งสำหรับงาน ห่อข้าวประดับดิน ป๊าดโธ่ มาฮอดตลาดไปได้น้องหมวย หลายคู่หลายคนก็สิ นี่แหละ บางคนก็บ่ทันมีตองเนาะก็มาซื้อตอง หรือว่าอันที่มันสำคัญ
อยากได้หยังน้อเลือกแหน่เด้อ ถั่วดำถั่วเหลืองบ่
ทางร้านหมากไม้นี่ก็โอ้ยแม่ค้าชาวขายก็ ตื่นเต้นกันขนาดเลย ขายดีกัน ขนาด อืม พวกอ้อยหมากอื้อบ่หรือว่าหมากกล้วย สำหรับห่อข้าว เท่าไหร่นะ สามสิบ กิโลสามสิบ แอปเปิลน้อย แอปเปิลน้อยกิโลหนึ่งสามสิบ อันนี้สิเป็นผลไม้รวมเพิ่นเฮ็ดให้แล้ว สำหรับ แอปเปิลน้อยเนาะ เพิ่นว่าโลหนึ่งสามสิบพันกีบเพิ่นว่า ทางด้านองุ่นนี่คือสิแพง น่าสิเก้าสิบพันพู้นแหละ ກຳລັງຕໍ່ລອງລາຄາກັນຢູ່ ໝາກໄມ້ນີ້ ໂອ້ຍ ຊ່ວງນີ້ລາຄາແພງຂະໜາດເລີຍ ປາດໂທ້ แน่นหนาขนาดเลยสำหรับคน มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อห่อข้าวต้มเนาะมื้ออื่น เป็นมื้อห่อข้าวต้ม แต่ว่าหลายผู้หลายคนก็สิมากะเกียมในมื้อนี้แหละ ป๊าด สามสิบพันเด้นี่ <laughs> หมากมังกรที่เราเบิ่งมาเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าโลสามสิบ แต่มา มาบ้านนี้เนาะเพิ่นว่าโลสิบห้าเพิ่นว่า ก็คือสิถูกอยู่
นี่เราสิบห้านี่คนซื้อ
เออ อันนี้ก็โลสิบห้าคือกัน เราก็ได้สองอย่าง แอปเปิลกับมังกร
พอเมาเด้อมันจะรีบเด้อปลาแห้ง
ป๊าด ห่อเมี่ยงห่อหมากก็มี ป๊าด มาถึงกล้วยแล้วบาดนี้ ป๊าด มีแต่หวีงามๆ หวีหนึ่งเท่าไหร่น้องหมวย ฮะ เจ็ดพันว่าซั่น อุ้ย จะเบิ่งดูทางก้นนะ ได้บ่ ป๊าด มาพบคนบ้านเดียวกันบาดนี้ <laughs> อ่า หมากนี่ขายได้เนาะหมาก โอ้สองหน่วยต่อพันกีบเพิ่นว่า
ห้าหน่วย
ห้าหน่วยสอง
แถม
แม่ค้าเพิ่นแถมให้ เลาะไปเลาะมาก็ยังบ่ทันมีแนวได้อยู่ หลังจากที่เลาะกันมาหลายเนาะก็มา มาพ้อ อันที่ถูกใจแล้ว โลหนึ่งก็สิตกอยู่สิบห้าพันกีบ เมื่อต้มเพิ่นว่า เอาใส่อันนั้นจักว่าได้ว่าใส่อันหยังวะข้าวต้มหั้นเด้ บ่ว่าสิทางในหรือว่าทางนอกเนาะก็เต็มไปด้วยแม่ค้าเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้ หรือว่ามื้ออื่นนี่ก็สิเป็นมื้อสำคัญ เพราะว่าลูกค้าก็สิมาละหลายเนาะ <laughs> หกสิบพัน ส่วนหลายก็สิเป็นพวกหมากพวกหยังนี่แหละ คืออย่างบ่ควรเว้าหั้นแหละเนาะบ่จัก ข้างนอกหรือว่าข้างในก็คนก็สิหลายมื้อนี้ แต่บ่ควรมา ซุก่อนน่ะบ่มีคนเนาะแถวนี้ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยบาดนี้ ก็ยังคิดอยู่เนาะย้านมันบ่ครบว่ามีมีหยังแหน่
ได้เท่านี้แล้วตัวหอเขา
ฮะ มีอยู่แอปเปิลแล้วก็มังกรอิหยังอีกบาดนี้มะกล้วย แล้วก็
บ้านอีก สีดา
พวกสีดาพวกหยังอีกบาดนี้ หึ หึ แนวห่อข้าวอิหยังน่ะเพิ่นเอามามาเบิดเลยเนาะพวกอัน หมากข้อมะขามเพิ่นก็มาขาย
สิเฮ็ดอยู่อันขนม
ขนมบ่ โอ้ยคนหั้นนะ ก็สิหนาหูหนาตาแต่ละมื้อแต่ละแต่ละมื้อก็บ่หลายปานนี้เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็ คนสิหลาย
เอาทางไหนล่ะ
อิหยังบ่หนักติเฮ็ดหยังนะ
อ้าวโตสั่งเลยโยก
<laughs> เอาไว้ จักหน่อยจั่งออกมาอีก
ไอ้สิเขาไปหายัง
ฮ้วยของมันบ่ครบเดะนี่
ไม่มียังยังบ่เชื่อ
นี่แหละได้เท่านี้แหละเครื่องของเมือห่อข้าว มื้อสำคัญ
นุ่งกระแปกขนาดถือขนม แพง
แพงเดะ ออกก่อนน้องมวยเป็นเซาไว้
เราจะมาซื้ออายุบ้านให้บ่
เอออันนี้นะก็แล้วแต่ เพิ่นได้ได้หยังแหละ นั่นน่ะ
เมื่อบ่
เมื่อบ่ น้องมวยเพิ่นชวนเมื่อแหละเบิดหลายแล้วเพิ่นว่าเบิดเท่าใดแหละ
แทน
นิดเดียวมังกรกล้วย แอปเปิลเบิดแสนเลยเด้นี่ <laughs>
เมื่อไรร้อย ผมเอาของมาส่ง ข้าวไปบอก เขาไปอีกด้วย เขาไปหลอกมึงเหรอ
สิเข้าเบิ่งบ่หรือจั่งใด น้องมวยเพิ่นชวนเข้าอีกเพิ่นว่าย้านพอก็เสียไว้นี่แหละบ่เป็นหยังดอก เข้ารอบสอง เอาล่ะทุกคนฮอดนี้ก็ได้สมมาพาควรแล้วเนาะก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี